ตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยเหมือนเดิมครับ สนใจติดต่อโฆษณาพูดคุยกันได้นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ไปทักทายกันนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเลข ห้า ตัวตรงออก ห้า หก แปด สี่ สอง ห้า หก แปด สี่ สอง เลข สาม ตัวบนออก แปด สี่ สอง แปด สี่ สอง เลข สอง ตัวบนออก สี่ สอง สี่ สอง เลข สอง ตัวล่างออก สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ครับพี่น้องครับ